สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FarmerJAY นะครับ วันนี้พา คุณแม่นะครับ คุณยายมา เอา ฟืนอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาที่นานะครับพอดีว่าลุง นะครับ เอาต้นไม้ ลงให้นะครับ เดี๋ยวจะจัดสวนตรงนี้ใหม่นะครับ ตรงโคกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาเถียง นาน้อยลงด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนั่นแหละครับ เดี๋ยวมีกำลังก่อนแต่ยังไม่ตอนนี้ยังไม่เอานะฮะ เถียงนาฮ้างนะครับ ตอนนี้ได้แค่ไม้ก่อนนะ เดี๋ยวพามาดู ผลไม้นะครับ ผลไม้ ที่ไม่เหลือเลยนะครับ อันนี้คือต้น มะไฟนะครับนี่ครับ เหลือแค่นี้นะครับ <laughs> นิดเดียว นะครับ นี่ฮะ ที่จริงมีเยอะแล้วนะครับ กินไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัด แต่งกิ่งต้นมะไฟใหม่นะครับ นี่เคยเห็นน้ำ นี่ก็ยังไม่ได้ปรับนะครับ หัว ภาษาอีสานเรียกว่าน้ำสร้างนะครับเรียกน้ำสร้าง อันนี้นะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าน้ำสร้างนะครับนี่ครับ ไว้โยกน้ำนี้นะครับ <coughs> ฐานมันพังแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับแต่งฐานใหม่อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาดูสวนนะครับ อันนี้ให้เขามาปรับ ที่ให้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าก็ยัง พอดีว่าแต่ก่อนนี่ปลูกอ้อยใช่ไหมครับปลูกอ้อยแล้วทีนี้ก็ ยังไม่ได้ เลยก็ไถว่าจะปรับที่ดินใหม่นะครับ ปรับที่ดินใหม่ มาปลูกสวนนี่แหละครับ แต่ว่าต้องไถอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเห็นตออ้อยอยู่นะครับเขาเรียกว่าตออ้อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นมา เดี๋ยวก็จะเก็บตออ้อยนะครับ ในช่วงต่อไปเก็บเสร็จเรียบร้อยค่อยจะปรับดินนะครับ ปรับให้เนียนนะครับ แล้วค่อยจะลงมือปลูกกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับ พามาดู ต้นไม้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะ ให้คนเอากอไผ่ที่หนาๆตรงโน้นให้ นู่นเดี๋ยวพาไปดูกอไผ่ แล้วก็จะปรับ ให้มันเป็น ให้มันเป็นรั้วนะครับ ให้มันเป็นรั้วนะครับ นี่ครับ จะปรับกอไผ่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพามาดูกอไผ่นะครับ นะฮะกอไผ่บ้านนะครับลำใหญ่มาก นะครับ ผมก็ ค่อยๆมาเอาออกทีละ ลำสองลำนะครับแต่ก็ไม่ไหวนะครับ มันกอใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีเอากอไผ่ลง นะครับ แล้วก็จะล้อมรั้วตรงนี้นะ แล้วก็จะเอาต้นไม้มาปลูกเสริมนะครับ ตรงโคกป่าตรงนี้บริเวณโคกป่านะครับ ที่ผมเคยไว้นะครับ เดี๋ยวดูกราฟิกนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นตรงโคกป่า นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็จะได้เอาออกด้วยนะครับ แล้วก็จะปรับพื้นที่ไปเลย นะครับ ให้เนียนๆนะฮะ นี่พอมาดูนะครับ ต้นตาลนะครับ นี่มันจะเป็นลูก อยู่นะครับ เห็นคุณลุงบอกว่าเป็นลูกอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยครับ น่าจะมีลูกนะ โอเค นะครับ เดี๋ยววันนี้มาปรับพื้นที่ที่นานะครับ ที่นา ครับ เดี๋ยวไปดูยายคีก่อน <coughs> นี่ครับแผนก เอาฟืนนะครับ คนเดียวเลย เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
มีดกับว่าเขา
รู้สึกยังไงบ้างครับหันหน้ามาหน่อยครับ นี่ครับ อันนี้คือคุณแม่นะครับ คุณแม่สามัคคีนะครับ <laughs>
โอ้ย
เอาฟืนอีกแล้ว เอาฟืนทุกวันนะครับ เอาฟืน นะครับ เดี๋ยวก็จะปรับใหม่ทั้งหมด อันนี้ก็ดู ลงไป เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะ พามาชมนะครับ ในทุกๆวันก็จะมีพีอย่างนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ นี่เริ่มเป็นหมากแล้วนะครับ เป็นผลแล้วนี่ นี่ผลส้มโอนะครับ สงสัยมีผลเดียวมั้งครับเนี่ย ไม่ได้ดูแลเลยนะครับ มีไหม น่าจะมีนะเนี่ย เป็น ผลเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้กินนะครับ เพราะไม่เคยลงมาดู เพิ่งได้ลงมาดูนานะครับเนี่ยเพิ่ง นี่แหละนะครับ ก็เลย น่าจะเป็นผลเดียวนะเนี่ย ทั้งต้น
มะม่วงบ่แม่นเบิดแต่บ่
นะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปเก็บผักบุ้งนะครับ ที่สระ นะครับ แต่ว่าสระไม่มีน้ำนะ ครับ เนี่ยผักบุ้งครับผักบุ้ง ทางโครงการไว้นะครับ ว่าจะขุดสระน้ำลงไปอีกอยู่นะครับ ให้ลึกกว่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้า มีน้ำบาดาลแล้วก็เราก็สามารถที่จะ มีน้ำได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่ครับผักบุ้งครับ ผักออร์แกนิกนะครับ นี่ฮะ อินทรีย์นะครับผักอินทรีย์ เยอะมากเลยครับ เต็มสระเลยครับ ดูยอดดูยอด อื้อหือ ยอด เยอะมากนะครับ เนี่ยไปผัด อร่อยนะเนี่ย เก็บผักบุ่งนะครับเก็บผักบุ่ง ไปตั้งไว้ก่อน นะครับผักบุ่งครับ เห็นไหมเนี่ยไม่เห็น ไม่มี มาเอามะม่วงนะครับที่นี่นะครับ เก็บมะม่วงครับเก็บมะม่วง
วันนี้กำลังมะม่วงกับฟืน
นี่ครับสมหน้าคนต่อยมะม่วงนะครับ
<laughs> โอ้ โอ้แจก ถอยออกเยอะทาง
ถือมะม่วงไงนะ
โอ้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube FarmerJAY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ